สวัสดีครับ เบิร์ดสุกูสู่คนช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้อง อยู่สีลมเนาะพี่น้อง จะพาทุกคนทุกท่านเดินตามสกายวอล์ก นี่อันนี้คือ สี่แยกศาลาแดงเนาะทุกคน นี่พี่น้อง เบิ่งยานี่ป๊อดพี่น้อง ความเจริญของประเทศไทยเบิ่งเอาพี่น้องมีแต่ตึกใหญ่ตึกสูงพี่น้อง มีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่บนสกายวอล์กพี่น้องบ่าวทองเดินอยู่บนสกายวอล์กไปพี่น้องบ่าวทองก็สิพาทุกคนทุกท่านเดินไปชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ ย่านนี้เนาะพี่น้องย่านศาลาแดงเนาะว่าคนมันสิหลายคึกคักขนาดใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าคนมันก็บ่ค่อยหลายปานใดเด้ทุกคนแต่ว่ามันก็คึกคื้นดีอยู่ บรรยากาศดีพี่น้อง ว้าว สกายวอล์กก็ยาวยาวพี่น้อง บ่ว่าอยู่ไสอยู่ไสคือกันเบิดประเทศไทยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ว้าว นี่ BTS มาแล้วทุกคน BTS มาแล้ว ขนาดคนไทยก็ว่ากำลังพัฒนานะพี่น้อง นี่บ่กำลังพัฒนา ถ้าพัฒนาแล้วมันสิขนาดใดทุกคน ป้ามาทางนี้พี่น้องมาทางนี้ สถานีศาลาแดง มาทางนี้เด้อทุกคนโอ้เบิ่งสี่แยกพี่น้องเอ้ย เบิ่งสี่แยกป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยสี่แยก ว้าวทุกคนอันนี้เป็นสี่แยกเด้อทุกคนคนรถก็หลายคนก็หลายพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาสี่แยก อ๋อโธ่ ส่วนทางนั้นน่าจะเป็นถนนพระราม4แล้วทุกคนน่าจะเป็นพระราม4นะ โอ้ สะพานไทยญี่ปุ่นเนาะ สะพานตัวนี้สะพานไทยญี่ปุ่นนะเป็นเหล็กนะพี่น้องบ่แม่นปูนซีเมนต์เด้อเป็นเหล็กพี่น้องเขาเอาเหล็กใส่ ปูนเบิ่งอย่างนั้นพี่น้อง สวนที่มีน้ำตกน้ำพุนั่นน่าจะเป็นสวนลุมพินีนะพี่น้องบ่าวทองกับบ่ฮู้เด้อเพิ่งมาเป็นครั้งแรกอีหลีอหลอเด้อทุกคน ว้าวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีดีแฮงดีหลายทุกคนเอ้ย โอ้โห ประเทศไทย นี่เบิ่งจอทีวีจอ LED พี่น้องจอบักใหญ่ๆใส่ตรงโค้งทาง แยกพอดีเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ เป็นจอโค้งๆไปตามถนนนะทุกคน ว้าวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยรถมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง จราจรโอ้ยเบิ่ง เส้นที่เขาขีดพี่น้องเอ้ยเบิ่งจนลายตาความมันหลายพี่น้อง จักเส้นใดเป็นเส้นใดเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ เขาเฮ็ดงามหลาย คักหลาย คักอีหลีพี่น้อง เบิ่งถนนเขาขีดเส้น เส้นถนน จักเส้นใดเป็นเส้นใดพี่น้อง จนหลายตาว่ามันหลาย นี่เขาขีดเป็นเส้นเด้พี่น้อง เส้นไผเส้นมันเด้ พี่น้อง นี่เป็นสี่แยกหรือห้าแยกวะนี่ น่าจะเป็นห้าแยกเนาะ สี่แยกทุกคน ว้าว รถหลายแฮงทุกคน โอ้โห สุดยอดทุกคนเลย ว้าว ไปพี่น้อง วันนี้บ่าวทองก็สิพาทุกคนมาด้านซ้ายมือแล้วกันเนาะทุกคน มาด้านซ้ายมือก่อน ว้าว ทองสิพาทุกคนมาทางนี้ ว้าว คนเดินขึ้นเดินลงก็หลายทุกคน นี่ เบิ่งเอาทุกคน สกายวอล์ก สกายวอล์กเมืองไทยทุกคน เบิ่งเอานี่ ว้าว ความสะอาดพี่น้องเอ๋ย ความสะอาดจนเหลื่อมมองๆ เลย โอ้โห เย็นฉ่ำเลยทุกคน เย็น เย็น เย็นแฮงทุกคน เย็นหลาย โอ้โห ว้าว อ๋อ พี่น้อง เบิ่งรถทางนี้พี่น้อง เบิ่งทางทางนี้พี่น้องเอ้ย ว้าว เบิ่งเอาพี่น้อง นี่เป็นสี่แยกนะทุกคน สี่แยก โอ้โห รถก็หลายหลายไปทางนั้น ไปทางพระราม 4 นะ เป็นพระราม 4 นะพี่น้อง บ่าวทองก็บ่ฮู้เด้อ ถ้าท่านใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกบ่าวทองได้เด้อพี่น้อง นี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่บ่าวทองมาเนาะทุกคน ส่วนฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นสวนสาธารณะบ่ หรือว่าจั่งใดนี่พี่น้อง บ่าวทองก็บ่ฮู้เด้อ ถ้าท่านใดฮู้ก็บอกบ่าวทองได้เด้อพี่น้อง อันนี้บ่าวทองก็มาเป็นครั้งแรกที่รอเนี่ยทุกคน มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ มาฝั่งนี้พี่น้อง มา ต้องพาทุกคนทุกท่านเด้อทุกคน มาทางเบิ่งทางนี้ก็แล้วกันพี่น้อง นี่ทางนี้ โอ้ย ทางนี้รถก็หลายหลายพี่น้อง หลายแฮง ว้าว ทุกคน ตรงไฟแดงอะ รถสิหลายหลายเด้อทุกคน รถหลายแฮง หลายคักหลายอีหลีอีหลอทุกคน ว้าว ไปพี่น้อง บ่าวทองก็สิพาทุกคนทุกท่านเดินรอบๆ รอบๆ แถวย่านนี้เนาะพี่น้อง ว่าพาชมเบิ่งบรรยากาศในละแวกนี้ ในย่านนี้นะทุกคน ว้าว อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเด้ที่บ่าวทองได้มาเดินมาชมบรรยากาศอยู่ย่านศาลาแดงเนาะ ย่านสีลมเนาะพี่น้อง ถนนราชดำริเนาะพี่น้องเอ้ย ว้าว โอ้โห พี่น้อง มีแต่ตึกใหญ่ๆ สูงๆ สุดยอดพี่น้อง นี่อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยพี่น้อง อ๋อจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยพี่น้อง ว้าว โรงพยาบาลก็ใหญ่ๆทุกคนเลย เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนทุกท่านเดินไป เรื่อยๆเบิ่งบรรยากาศอยู่ย่านนี้เนาะทุกคน ว้าว บรรยากาศก็ดีดีทุกคน เขียวงาม ว้าว ส่วนทางนี้ก็น่าจะเป็นทางเข้าโรงพยาบาลนะทุกคน ทางเข้าโรงพยาบาล ว้าว นี่โรงพยาบาลก็ใหญ่ใหญ่ทุกคนนี่ทางเข้าอะไรนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ประเทศไทยนี่เบิ่ง ถนนเบิ่งฟุตบาทพี่น้องเอ้ยความสวยความงาม ถนนคนเดินนะพี่น้อง เบิ่งเอาตีนี่เขายังปลูกต้นไม้เป็นระบบเป็นระเบียบงามพี่น้อง นี่พี่น้อง ฝาปิดท่อระบายน้ำพี่น้องฝาปิดท่อระบายน้ำโอ้โหสวยงาม เขาเฮ็ดนี่สุดยอดพี่น้อง ป๊าดเบิ่งเอานี่พี่น้องเอ้ยความงามความสะอาด โอ้นี่ เบิ่งก็เฮ็ดพี่น้องแต่ละหม่อง นี่ ราชดำริพี่น้อง ป๊าดตรงท่อปิด ฝาปิดท่อน้ำพี่น้องโอ้ยอลังการเลยแถวนี้ สุดยอดทุกคนไป โอ้โห แถวนี้เขาเฮ็ดงามอีหลีเลยทุกคน ฝาปิดท่อระบายน้ำทุกคนว้าวนี่ โอ้โห เขาเฮ็ดขนาดนี้เลยบ่ทุกคน ป๊าดโถพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น เพิ่งจะมาเห็นนี่แหละเด้อทุกคนเอ้ยความงามของประเทศไทยเนาะทุกคนเบิ่งถนนโอ้ยหลายเลนนะทุกคน สะอาดงามตาทุกคนเอ้ย ว้าว สุดยอดอีหลีทุกคน มาทางนี้มาทางนี้พี่น้อง นี่เบิ่งตู้ต้นนี้พี่น้อง ก็เฮ็ดอย่างงามเลยทุกคน อ๋อ เบิ่งเอานี่พี่น้องเขาเฮ็ดโอ้โห สุดยอดพี่น้อง อันนี้คือตู้ การไฟฟ้าเลยทุกคนตู้การไฟฟ้า ตู้การไฟฟ้านครหลวงนะทุกคน ว้าว ตู้การไฟฟ้านครหลวง โอ้โห เฮ็ดอย่างงามเลยพี่น้อง ว้าว งามแฮง งามอีหลีทุกคน สุดยอดประเทศไทยนี่ เบิ่ง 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 ความงามเขาเฮ็ด โอ้ย พี่น้อง มาด้านนี้ มาด้านนี้ทุกคน มา บ่าวทองก็สิพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆ เลาะตามถนนเนาะทุกคน พาชมบรรยากาศของเมืองไทยเนาะ ความเจริญเนาะพี่น้อง ความเจริญ ความอลังการ ความพัฒนาของประเทศไทย ทุกคนกับรถ BTS รถไฟฟ้า ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ว้าว เบิ่ง อันนี้คือฟุตบาท ถนนคนเดินนะพี่น้อง ถนนคนเดินนะนี่ เบิ่ง ร่มรื่นขนาดพี่น้องเอ๋ย สองฝั่งนะ สองฝั่ง ฝั่งนี้ก็มีต้นไม้ ฝั่งริมถนนก็มีต้นไม้นะพี่น้อง ส่วนทางนั้นก็เป็นถนนนะ ถนนนะ อันนี้เป็นถนนคนย่างคนเดินนะทุกคน เบิ่งเอา เขาตกแต่ง โอ้ย พี่น้อง งามอีหลี ว้าว พี่น้อง โอ้โห สุดยอดทุกคน ป๊าดโธ่ สะออนแต่ฝาปิดท่อนี่พี่น้อง ฝาปิดท่อระบายน้ำนี่ทุกคนนี่ โอ้โห สวยงาม งามอีหลีพี่น้อง สุดยอด ป๊าดโธ่ พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามเนาะ ที่สำคัญเนาะพี่น้อง บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวทองกันแล้วกันเนาะทุกคน นี่เรามาเที่ยวมาชมเบิ่งนะพี่น้อง โอ้โห สุดยอดอลังการมากๆ คน เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ